일주일 1อาทิตย์ 이주일 2อาทิตย์ 삼주일 3อาทิตย์ 사주일 4อาทิตย์ 오주일 5อาทิตย์ 육주일 6อาทิตย์ 칠주일 7อาทิตย์ 팔주일 8อาทิตย์ 구주일 9อาทิตย์ 십주일 10อาทิตย์ 11주일 11อาทิตย์ 12주일 12อาทิตย์ 13주일 13อาทิตย์ 14주일 14อาทิตย์ 15주일 15อาทิตย์ 16주일 16อาทิตย์ 17주일 17อาทิตย์ 18주일 18อาทิตย์ 19주일 19อาทิตย์ 20주일 20อาทิตย์ ในการพูดจริงนะคะ เราสามารถตัดคำว่า 일 ข้างหลังออกไปได้เลย อย่างเช่น 이주 ที่แปลว่า2อาทิตย์ 삼주 ที่แปลว่า3อาทิตย์ 사주 4อาทิตย์ อ่านแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถตัด 일 ออกไปได้เลยค่ะ